ประวัติคติธรรม และปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน จากหนังสือพ่อแม่ครูอาจารย์ เสนอ ตอนที่สิบ พรรษาที่เจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จำพรรษาที่ วัดเจดีย์หลวง ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้กล่าวโอวาทธรรมเอาไว้ว่า ชีวิตของสมณะ คือความเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์เป็นชีวิตอันสดชื่น เราผู้เป็นสมณะสากยบุตรที่มีศีลบริสุทธิ์ ไม่จำต้องเกิดทันพระพุทธเจ้าโดยถ่ายเดียว แม้เกิดกาลใดสถานที่ใด หรือเป็นลูกเต้าเหล่าชาติชั้นวรรณะใด ก็คือสมณะสากยบุตรคนหัวปีคนกลาง และคนสุดท้องโดยสมบูรณ์อยู่นั่นเอง เช่นเดียวกับพ่อแม่ มีลูกหลายคนซึ่งต่างเกิดในสถานที่และเวลาต่างกัน แต่ก็เป็นลูกของพ่อของแม่ โดยสมบูรณ์ด้วยกันฉะนั้น ท่านจงเป็นผู้มีศาสดาคือธรรมวินัยอยู่กับกายวาจาใจ ในทุกอิริยาบถเถิด ไม่มีสิ่งใดจะแน่นอนและตายใจได้ในความหลุดพ้น ยิ่งกว่าพระธรรมวินัยอันเป็นนิยานิกธรรมนี้เลย ท่านอย่ามอง อย่าคิดเรื่องอะไรมากไปกว่าการคิดเพื่อพระธรรม เพื่อวินัยอันเป็นพระนามของพระศาสดา น้อมสงเคราะห์เข้ามาสู่ตน ความบริสุทธิ์หลุดพ้นจะเป็นสมบัติอันล้นค่าของท่านแต่ผู้เดียวดังนี้ ผู้ปฏิบัติเป็นมัชฌิมา ตามหลักธรรมมีแสดงไว้ว่าศีลสมาธิปัญญาคือการที่ควรมีศีลก็ควรสนใจในศีลการที่ควรมีสมาธิความสงบใจก็ควรสนใจในการทำสมาธิให้เกิด การที่ควรมีปัญญาก็ควรเจริญปัญญาให้เกิดไม่ส่งเสริมหรือลบล้างส่วนใดส่วนหนึ่งให้เสียไป อันเป็นการลบล้างตนให้เสียไปในขณะเดียวกันเพราะศีลสมาธิปัญญาเป็นธรรมสมบัติเกี่ยวเนื่องกันพระวินัยเป็นเครื่องประดับสมณะ ให้สวยงามทางความประพฤติทางมารยาทผู้เคร่งครัดในพระวินัยคือผู้มีมารยาทกายวาจาใจงดงาม ความงามของสมณะคือความประพฤติอันแสดงออกทุกอาการไม่มีที่ต้องติสมณะมีพระวินัยเป็นคู่ชีวิตความเป็นอยู่คือสมณะที่เย็นเย็นทั้งอยู่คนเดียวเย็นทั้งอยู่กับหมู่คณะและสังคมทั่วไป อยู่ในป่าในเขาหรือเผชิญอันตรายต่างๆก็ไม่มีอะไรกล้าทำลาย เทวดารักษาประชาชนรักชอบพระวินัยเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งรั้วกั้นมรรคและผลไม่ให้รั่วไหลแตกซึม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าประวัติของท่านในตอนนี้เอาไว้น่าคิดและน่าฟังมากว่า แม้ว่าเราจะยังไม่เคยพบเห็นท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมาก่อนเลยก็ตาม แต่ความที่เคยได้ยินกิตติศัพท์กิตติคุณของท่านฟุ้งกำจรกำจายมาจากทางจังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลานานแล้วว่าท่านเป็นพระสำคัญรูปหนึ่ง โดยมากผู้ที่มาเล่าเรื่องของท่านให้ฟังนั้นจะไม่เล่าคุณธรรมขั้นอริยภูมิธรรมดาแต่จะเล่าถึงขั้นพระอรหัตภูมิของท่านเลยทีเดียว จึงเป็นเหตุให้มั่นใจว่าเมื่อเราได้ศึกษาเล่าเรียนให้เต็มภูมิตามคำสัตย์ของตนที่ตั้งไว้แล้วอย่างไร เราจะต้องพยายามออกปฏิบัติและไปอยู่สำนักของท่านและศึกษาอบรมกับท่านเพื่อจะตัดข้อข้องใจสงสัยที่ฝังอยู่ในขณะนี้ให้จนได้ว่า มรรคผลนิพพานยังมีอยู่จริงหรือไม่ นึกตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้นมาว่า ขอให้เราได้พบครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งมาชี้แจง ในเหตุในผล เรื่องของมรรคผลนิพพานว่ายังมีอยู่ด้วยเหตุนั้นๆให้เราได้ถึงใจเท่านั้นแหละ เราจะมอบกายถวายตัวต่อครูบาอาจารย์องค์นั้นด้วย และเราจะมอบหัวใจเราลงสู่อรหัตผลนั้นด้วย ตายก็ตาย ยังไม่ได้ก็ตามให้ตายอยู่ในสนามรบ หลวงตามหาบัวได้เล่าประวัติของท่านในตอนนี้ต่อไปอีกว่า ครั้นเมื่อเราเดินทางไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ ก็พอดีบังเอิญท่านพระอาจารย์มั่นถูกท่านเจ้าคุณธรรมเจดีจังหวัดอุดรธานีอาราธนานิมนต์ให้ท่านกลับไปพักจำพรรษาที่จังหวัดอุดรธานี ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านกำลังออกเดินทางออกจากป่ามาพักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ไล่เลี่ยกันกับทางเรานี้ไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ พอเราได้ทราบข่าวว่าท่านพระอาจารย์มั่นท่านมาพักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงเท่านั้นก็เกิดความปีติยินดีเป็นล้นพ้น ตอนเช้าออกไปบิณฑบาตกลับมาได้ทราบจากพระเล่าให้ฟังว่า เมื่อเช้านี้ท่านพระอาจารย์มั่นออกมาบิณฑบาตสายนี้และจะกลับมาทางเดิมดังนี้ก็ยิ่งเป็นเหตุให้เรามีความสนใจใครจะอยากพบและเห็นท่านมากยิ่งขึ้น แม้จะไม่ได้พบท่านซึ่งซึ่งหน้าก็ตามเพียงขอให้แอบมองท่านก็เป็นที่พอใจแล้ว พอรุ่งสางเช้าวันใหม่ ก่อนที่ท่านจะออกบิณฑบาต เราก็รีบไปบิณฑบาตแต่เช้าแล้วกลับมาถึงกุฏิก็คอยสังเกตสังกาตามเส้นทางที่ท่านจะเดินผ่านมา คอยจ้องคอยมองดูอยู่ไม่นานนักก็ได้เห็นท่านเดินผ่านมาจึงรีบเข้าไปในห้อง แล้วจึงส่งสายตาสอดส่องดูท่านอย่างลับๆด้วยความหิวกระหายใคร่พบท่านมาเป็นเวลานานแสนนาน เมื่อได้เห็นองค์ท่านจริงๆก็ยิ่งเพิ่มความศรัทธาเลื่อมใสในองค์ท่านขึ้นอย่างเต็มที่ คิดในใจขึ้นว่า เราไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เห็นพระอรหันต์ในคราวนี้เองแล้ว ทั้งทั้งที่ไม่มีใครบอกว่าท่านพระอาจารย์มั่นเป็นพระอรหันต์เลย ในขณะที่สายตาได้มองเห็นท่านเท่านั้น ใจมันอย่างลึกฝังลึกเชื่อแน่วแน่ลงไปอย่างนั้นพร้อมทั้งเกิดความปีติยินดีจนขนพองสยองเกล้าอย่างบอกไม่ถูก ทั้งทั้งที่องค์ท่านก็ไม่ได้มองมาเห็นเราเลย ในคราวนั้นได้ฟังเทศน์ของท่าน ในวันวิสาขบูชาด้วยความสนใจเป็นอย่างยิ่งท่านพระอาจารย์มั่นแสดงธรรมสามชั่วโมงพอดีจึงจบกัน ท่านเทศเป็นที่จับจิตจับใจอย่างฝังลึกยังไม่มีวันลืมเลือนตลอดจนมาถึงปัจจุบันนี้ ใจความสำคัญของธรรมที่ท่านพระอาจารย์มั่นแสดงในวันนั้นมีความว่า วันนี้ ตรงกับวันพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เราเรียกว่าวันวิสาขบูชาพระพุทธเจ้าเกิดกับสัตวโลกเกิดต่างกันอยู่มาก ตรงที่ท่านเกิดแล้วไม่หลงโลกที่เกิดที่อยู่และที่ตาย มิหนำยังกลับรู้แจ้งที่เกิดที่อยู่และที่ตายของพระองค์โดยพระปัญญาญาณโดยตลอดทั่วถึงที่เรียกว่าตรัสรู้นั่นเอง เมื่อถึงกาลอันควรจากไป ทรงลาขันธ์ที่เคยอาศัยเป็นเครื่องมือบำเพ็ญความดีมาจนถึงขั้นสมบูรณ์เต็มที่แล้วจากไปแบบสุขโต สมกับเป็นศาสดาของโลกทั้งสามไม่มีที่น่าตำหนิแม้แต่น้อย ก่อนเสด็จจากไปโดยพระวรกายที่หมดหนทางเยียวยา ก็ได้ประทานพระธรรมไว้เป็นองค์แทนศาสดา ซึ่งเป็นที่น่ากราบไหว้บูชาผู้เพิ่งเป็นเพิ่งตายถวายชีวิตจริงๆเราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยวาสนามีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิดังที่ทราบอยู่แก่ใจ แต่อย่าลืมตัวลืมวาสนาของตัว โดยลืมสร้างคุณงามความดีเสริมต่อภพต่อชาติของเรา ที่เคยเป็นมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงและจะกลับกลายหายไป ชาติต่ำทรามที่ไม่ปรารถนาจะกลับมาเป็นตัวเราเข้าแล้วแจ้ไม่ตก ความสูงศักดิ์ความต่ำทรามความสุขทุกข์ทุกขั้นจนถึงบรมสุขและความทุกข์ทุกขั้นจนถึงขั้นมหันตทุกข์เหล่านี้มีได้กับทุกคนตลอดสัตว์ถ้าตนเองทำให้มี อย่าเข้าใจว่าจะมีได้เฉพาะผู้กำลังเสวยอยู่เท่านั้นโดยผู้อื่นมีไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติกลางแต่กลับกลายมาเป็นสมบัติจำเพาะของผู้ผลิตผู้ทำได้ ฉะนั้น ท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์หรือกำลังจนจนน่าทุเรศเราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้นหรือยิ่งกว่านั้นก็ได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆไม่มีใคร มีอำนาจหลีกเลี่ยงได้เพราะกรรมดีกรรมชั่ว เรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกับผู้อื่นจึงมีทางเป็นได้เช่นเดียวกับผู้อื่นและผู้อื่นก็มีทางเป็นได้เช่นที่เราเป็นและเคยเป็น ศาสนาจึงเป็นหลักวิชาตรวจตราดูตัวเองและผู้อื่นได้อย่างแม่นยำ และเป็นวิชาเครื่องเลือกเฟ้นได้อย่างดีเยี่ยม ไม่มีวิชาใดในโลกเสมอเหมือน นับแต่บวชและปฏิบัติมาอย่างเต็มกำลังจนถึงวันนี้มิได้ลดละการตรวจตราเลือกเฟ้นสิ่งที่ดีชั่วที่มีและเกิดอยู่กับตนทุกระยะ มีใจเป็นตัวการพาสร้างกรรมประเภทต่างๆ จนเห็นได้ชัดว่า กรรมมีอยู่กับผู้ทำ มีใจเป็นต้นเหตุของกรรมทั้งมวล ไม่มีทางสงสัย ผู้สงสัยกรรมหรือไม่เชื่อกรรมว่ามีผล คือคนลืมตนจนกลายเป็นผู้มืดบอดอย่างช่วยอะไรไม่ได้ คนประเภทนั้น แม้เขาจะเกิดและได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่มาเป็นอย่างดีเหมือนโลกทั้งหลายก็ตาม เขามองไม่เห็นคุณของพ่อของแม่ว่าผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูตนมาอย่างไรบ้างแต่เขาจะมองเห็นเฉพาะร่างกายเขาที่เป็นคนซึ่งกำลังรกโลกอยู่โดยเจ้าตัวไม่รู้เท่านั้น ไม่สนใจคิดว่าเขาเกิดและเติบโตมาจากท่านทั้งสองซึ่งเป็นแรงหนุนร่างกายให้เป็นอยู่ตามกาลของมัน การทำเพื่อร่างกายถ้าไม่จัดว่าเป็นกรรมคือการกระทำ จะควรจัดว่าอะไร สิ่งที่ร่างกายได้รับมาเป็นประจำถ้าไม่เรียกว่าผลจะเรียกว่าอะไรจึงจะถูกตามความเป็นจริงดีชั่วสุขทุกข์ที่สัตว์ทั่วโลกได้รับกันมาอยู่โดยตลอดสาย ถ้าไม่มีแรงหนุนเป็นต้นเหตุอยู่แล้วจะเป็นมาได้ด้วยอะไร ใจถ้าอยู่เฉยๆไม่คะนองคิดในลักษณะต่างๆอันเป็นทางมาแห่งดีและชั่วคนเราจะกินยาตายหรือฆ่าตัวตายได้ด้วยอะไร สาเหตุแสดงอยู่เต็มใจที่เรียกว่าตัวกรรมแลทำคนจนถึงตาย ยังไม่ทราบว่าตนทำกรรมแล้วถ้าจะไม่เรียกว่ามืดบอดควรจะเรียกว่าอะไร กรรมอยู่กับตัวและตัวทำกรรมอยู่ทุกขณะผลก็เกิดอยู่ทุกเวลา ยังสงสัยหรือไม่เชื่อกรรมว่ามี และให้ผลแล้วก็สุดหนทาง ถ้ากรรมวิ่งตามคนเหมือนสุนัขวิ่งตามเจ้าของเขาก็จะเรียกว่าสุนัขเท่านั้นเองไม่เรียกว่ากรรมนี้กรรมไม่ใช่สุนัขแต่คือการกระทำดีชั่วทางกายวาจาใจต่างหากผลจริงคือความสุขทุกข์ที่ได้รับกันอยู่ทั่วโลกกระทั่งสัตว์ผู้ไม่รู้จักกรรมรู้แต่กระทำคือหาอยู่หากิน ที่ทางศาสนาเรียกว่ากรรมของสัตว์ของบุคคลและผลของกรรมของสัตว์ของบุคคล กันเทศกันนี้ที่ท่านพระอาจารย์มั่นแสดง เราได้ฟังด้วยตัวเองอย่างถึงใจ ดังที่ใฝ่ฝันในองค์ท่านมานานแสนนาน ในคราวนั้นท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงได้ไม่นานเท่าไหร่นัก ท่านจึงเดินทาง มายังจังหวัดอุดรธานีกับคณะลูกศิษย์ของท่านหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าประวัติของท่านในขณะศึกษาพระปริยัติธรรมไว้ต่อไปอีกว่า เราตั้งใจเรียนหนังสือเพราะเรานิสัยเป็นคนเอาจริงเอาจังมาแต่ไหนแต่ไร ขณะเรียนได้ตั้งกฎกติกาเอาไว้ว่า จะเรียนเพียงจบมหาสามประโยคเท่านั้น ก็น่าจะพออยู่พอกินพอเป็นพอไป กับการประพฤติปฏิบัติของเรา วิชาขนาดเป็นมหาแล้วคงจะไม่จนตรอกเราสอบเรียนตกอยู่สองปีปีที่สามจึงสอบได้ นักธรรมตรีนักธรรมโท นักธรรมเอกก็ได้ไปพร้อมกัน เรียนหนังสืออยู่เจ็ดปีจิตนี้รวมได้ถึงสามหน เรียนหนังสือก็รู้ว่าหนักจนสมองทื่อใครๆก็เรียนหนังสือเหมือนกันคงจะทราบเหมือนกัน เราเอาจริงเอาจังจนกระทั่งสมองทื่อไม่ทำงาน ก็ไม่หนักถ้าไม่ได้มีภาคปฏิบัติเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้ พอมีภาคปฏิบัติเข้ามาเกี่ยวข้องภาคนี้เป็นภาคสละตาย ภาคไม่มีเวล่ำเวลาภาคต่อสู้ไม่มีการให้น้ำกันจึงหนักมาก หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าประวัติของท่านให้สานุศิษย์ฟังต่อไปอีกว่า เราจากวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ก็มาที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพ ในระยะนั้นท่านเจ้าคุณพระราชกวีพิมพ์ธรรมทโรท่านเดินทางไปต่างจังหวัดเราจึงได้โอกาสเข้ากราบลาเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน ก่อนจะไปได้ไหว้พระสวดมนต์และตั้งสัจจะอธิษฐานต่อหน้าพระรัตนตรัยอย่างแม่นมั่นในเวลาค่ำคืนดึกสงัดวันนั้นว่า ข้อที่หนึ่ง ถ้าหากว่าข้าพเจ้า จะออกไปปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานแล้วจะได้สำเร็จตามความมุ่งหมายโดยสมบูรณ์ ขอให้จิตนี้แสดงนิมิตอย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งไม่เคยรู้เคยเห็น ให้สมกับภูมิธรรมที่ข้าพเจ้ามุ่งหมายเถิด ข้อที่สอง ถ้าข้าพเจ้าออกไปปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานแล้ว ไม่สำเร็จตามความมุ่งหมายก็ขอให้ดวงจิตดวงนี้แสดงนิมิตเป็นข้อเทียบเคียงว่าออกไปปฏิบัติแล้วก็ทะเลถลายไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรให้ทราบเถิด ข้อที่สาม ถ้าข้าพเจ้าจะไม่ได้ประสบผลทั้งสองอย่างคือ ไม่ได้ออกไปปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานด้วย หรือออกไปปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานแล้วไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรด้วยขอให้จิตดวงนี้แสดงนิมิตให้ทราบด้วยเถิดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอให้นิมิตแสดงในสามวาระนี้จะพึงแสดงให้รู้โดยทางนิมิตภาวนาหรือจะพึงแสดงให้รู้โดยทางสุบินนิมิตก็ได้ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงนิมิตที่ท่านเหาะรอบเมืองทองคำเอาไว้ว่า จากนั้น เราจึงเข้าที่สมาธิภาวนา และเข้าพักอิริยาบถจำวัดประมาณหกทุ่มได้เกิดสุบินนิมิตอย่างน่าอัศจรรย์มากว่า เราได้เหาะปลิวไปในอากาศอย่างสะดวกสบาย เหาะเดินวนเวียนรอบพระนครหลวงอันเป็นพระนครอัศจรรย์ดังเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า มองไกลโพ้นสุดสายตา กว้างขวางสุดประมาณราวกะว่า เมืองไทยเราทั้งเมืองเป็นเมืองหลวงโดยสิ้นเชิง ตึกรามบ้านช่องเป็นประดุจหอปราสาทราชมณเฑียร มิใช่เป็นบ้านเป็นเรือนของผู้คนธรรมดา มีความสง่าผ่าเผยประดับด้วยแสงสีทองอารามแวววาวพร่างพราวระยิบระยับเป็นประหนึ่งว่าลูกในตาของชนที่มองเห็นจะถึงซึ่งอาการถลนแตกออกเป็นเสี่ยงๆเพราะแสงสว่างแพรวพราวเจิดจรัสของสีแสงแห่งเมืองนั้น ยิ่งเพ่งมองเข้าไปเท่าใด ยิ่งเหมือนกับว่าเป็นเมืองแห่งทองคำทั้งแท่งตึกรามบ้านช่องเป็นประดุจทองคำธรรมชาติ ส่องทอแสงกระจายกราดกล้า เราได้เหาะวนถึงสามรอบแล้วก็ลง นิมิตนั้นยังติดตาตรึงใจเสมอมาไม่มีวันลืมเลือน ผู้สรุปง่ายๆเราก็แน่ใจแล้วว่าคราวนี้อย่างไร ต้องได้ออกปฏิบัติกรรมฐานอย่างแน่นอน และแน่ใจว่าจะต้องประสบผลสำเร็จ พอตื่นเช้ามาก็เข้าไปกราบลาท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน ท่านก็อนุญาตในทันทีเราก็หนีไปในเวลานั้นเช่นเดียวกัน พูดถึงวัดบรมนิวาสนี้ เราก็นึกขึ้นมาได้ว่า หลังจากที่เราออกปฏิบัติแล้วเราเคยมาพักที่นี่พระผู้ใหญ่ของวัดให้เราไปพักที่กุฏิมีผีเปรตอยู่เพราะไม่มีใครอยู่ได้พอเราเข้าไปอยู่กุฏิหลังนั้นก็เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่น้อยท่านเจ้าคุณท่านถึงกับพูดว่า แหมพระกรรมฐานเก่งธรรมนี้เป็นธรรมเหนือผีเปรตอย่างแท้จริง